ลองนึกภาพนะคะว่าถ้าวันนี้เราเดินเข้าไปในร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะ แล้วบริกรก็บอกเราว่าเราจะติปเขาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ โดยที่มันจะมีถังใสๆวางเอาไว้นะคะ เพื่อจะให้เราเนี่ยไปหยอดติป ปรากฏว่าพอเราเดินไปค่ะ แล้วก็พบว่าไอ้ในถังหรือในถ้วยใสๆนั้นเนี่ยมันก็มีแบงค์ห้าร้อยบ้าง แบงค์พันบ้างนะคะ ต่ำสุดก็มีเป็นแบงค์ร้อยนะ แต่มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คำถามก็คือคุณคิดว่าคุณจะควักแบงค์อะไรมาติปในถังนั้นนะคะ เชื่อไหมคะว่าการทดลองนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแนวโน้มในการที่จะให้ทิปนะคะ ตามจำนวนที่คนอื่นๆก็ให้กัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกค่ะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเราเป็นสัตว์สังคมนะคะ ดังนั้นเราจะมีความรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยเมื่อเราทำอะไรในแบบที่คนอื่นๆก็ทำเช่นกัน และสิ่งนี้ค่ะ ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า Bandwagon Effect นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สะท้อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะมากๆเลยนะคะ ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะได้เห็นว่าหลายๆครั้งนะคะ ก็จะมีปรากฏการณ์บางอย่าง เช่นเพลงบางเพลงที่ฮิตมากนะคะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมกับเพลงนั้นหรือกระแสนั้นไปด้วยนะคะ ร้านอาหารบางร้านที่โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยคนต้องแบบต่อแถวยาวมากเลย เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออต้องไปชิมสักครั้งหนึ่งนะคะ ต้องไปเช็คอินหรือไปถ่ายรูป ร้านคาเฟ่ที่กำลังแบบโอ้โหกำลังเป็นกระแส สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเราเองก็ถูกตกด้วย Bandwagon Effect ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ถ้าเราสามารถนะคะ ที่จะทำการตลาดหรือทำอะไรบางอย่างที่อ้างอิงได้ว่าคนส่วนใหญ่ก็สนใจสิ่งเหล่านี้เหมือนเหมือนกันเนี่ย มันจะช่วยจูงใจผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เราอาจจะได้เห็นกันบ่อยๆค่ะ ใครที่ชอบไปเที่ยวนะคะ ล่าสุดทิพย์ก็เพิ่งจะพาน้องๆไป outing ที่พัทยามานะคะ เวลาที่เราเข้าไปในเว็บไซต์แล้วกดจองโรงแรมนะคะ จะเห็นว่าโรงแรมนั้นเนี่ยตอนนี้มีรีวิวเท่าไหร่แล้วนะคะ มีคนกี่คนมาพักที่นี่แล้วได้เรตติ้งเท่าไหร่นะคะ ได้รับความนิยมขนาดไหนนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการใช้ Social Proof นะคะ เพื่อเข้ามายืนยันว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจในสินค้าและบริการนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าในขณะที่การตลาดหลายๆอย่าง สินค้าหลายๆอย่างเล่นกับเรื่องของ Bandwagon Effect นะคะ หรือว่าเล่นกับเรื่องของ Fear of Missing Out ก็คือ เอ้ย ไม่อยากพลาด ไม่อยากตกกระแส ต้องเป็นส่วนหนึ่งของกระแสนะคะ มันก็จะมีสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ สินค้ากลุ่มนี้ค่ะ เป็นสินค้าที่ ยูนิคมากๆนะคะ คนเนี่ยบริโภคสินค้านี้เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากแตกต่างไม่เหมือนใคร เขาไม่อยากจะเหมือนคนส่วนใหญ่นะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดสินค้านี้มันกลายเป็นของแมสขึ้นมาปั๊บ เขาจะหยุดบริโภคสินค้าเหล่านี้ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ตรงกันข้ามค่ะ เราเรียกว่า snob effect นะคะ Snob Effect เนี่ยแปลออกมาแล้วชื่ออาจจะไม่ค่อยเพราะมากนะคะ มันแปลว่าปรากฏการณ์คนหัวสูงนะคะ ก็คือกลุ่มผู้บริโภคที่ไม่ชอบเหมือนใครนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอะเคยไปร้านคาเฟ่บางร้าน ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนไม่ค่อยรู้จักนะมัน unique มากเลย มันเป็นที่ที่ exclusive มาก แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยร้านนี้ก็เกิดดังขึ้นมานะคะ มีคนมามากมายเต็มไปหมด เราก็เลยหยุดไปร้านนี้ซะดื้อๆนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มผู้บริโภคที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าคุณค่าหรือวิธีการตัดสินใจของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เพราะว่าอยากจะทำเหมือนเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะเขาต้องการความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความโดดเด่น ความเฉพาะตัวแล้วก็ไม่อยากที่จะเหมือนกับผู้บริโภคคนอื่นๆนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจผู้บริโภคสองกลุ่มนี้ได้นะคะ เราจะสามารถทำการตลาดได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าข้อดีนะคะของ Snob Effect คืออะไร โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าสินค้าใดก็ตามนะคะที่วาง positioning ตัวเองว่าอยากจะจับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้นะคะ คือกลุ่มที่ไม่ต้องการจะเหมือนใครเนี่ยคำพูดที่เราใช้หรือแท็กติกในการตลาดที่เราจะใช้นะคะก็คือเช่น ความเป็น rare item นะคะ exclusive นะคะหรืออาจจะเป็นของที่ made to order บางอย่างนะคะ limited offer limited edition บางอย่าง อันเนี้ยก็จะถูกใจกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้มาก ๆ เลยนะคะ แต่ quality ของสินค้าก็จะต้องตอบสนองกับราคาแล้วก็ positioning ของแบรนด์ด้วยนะคะ จึงจะทำให้กลยุทธ์นี้เนี่ยได้ผลดีในระยะยาว ทีนี้สินค้าบางสินค้านะคะ ก็อาจจะมีได้ทั้ง bandwagon effect นะคะ หรือปรากฏการณ์ตามแห่ แล้วก็มีได้ทั้ง snob effect ในตัวเดียวกันเลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครจำ Clubhouse ได้นะคะ จะจำได้ว่าในช่วงแรก ๆ ของ Clubhouse เนี่ย การจะเข้าไปเล่นเนี่ยจะต้องเป็น invitation เนาะ คือจะต้องมีคนเชิญนะคะ ซึ่งไอ้ช่วงที่มันต้องแบบ เฮ้ย ใครแบบเชิญได้ ใครจะเข้าไปเล่นได้เนี่ย มันจะก่อให้เกิดความรู้สึกสำคัญนะคะ พิเศษ แล้วก็แบบเอ้ย เนี่ย ฉันแบบได้เข้าไปอยู่ใน Clubhouse แล้วนะ ก็เลยก่อให้เกิด bandwagon effect ก็คือหลายๆ คนที่ไม่ได้ใช้ iPhone ก็พยายามจะไปหาซื้อ iPhone มา เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้นะคะ แต่พอภายหลังที่ Clubhouse เนี่ยเปิดให้กับทุกคนสามารถจะเข้ามาเล่นได้เนี่ย ความเซ็กซี่หรือความน่าดึงดูดใจของเจ้าตัวแอป Clubhouse มันก็ลดน้อยลงนะคะ บางคนก็จะเริ่มรู้สึกว่า เออ ไม่ค่อยเท่แล้วอะมัน mass แล้วอะมันไม่แบบเฉพาะกลุ่มไม่unique เหมือนเดิม เพื่อนๆที่หลายคนก็เลิกเล่นไปในช่วงนั้นนะคะ อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า Snob Effect นั่นเอง เห็นตัวอย่างจาก Clubhouse แบบนี้นะคะ เราก็สามารถจะเอาความรู้เรื่องของ Snob Effect มาประยุกต์ใช้ในการทำการตลาดได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมีความ Exclusive โดดเด่นแตกต่างอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราต้องการจะเพิ่มยอดขายแทนที่เราจะจัดเซลล์ทั่วๆไปค่ะ เราอาจจะจัดนะคะเซลล์ที่ทำเฉพาะกลุ่มก็ได้ เช่นเฉพาะ Friends and Family อย่างที่ Club ยี่สิบเอ็ด ชอบจัดนะคะ ก็จะทำให้การจัดโปรโมชั่นของเราเนี่ยดูแล้วไม่เกลื่อนกลาดไม่สเปะสปะนะคะ แต่ว่าเป็นโปรโมชั่นที่มันมีความเฉพาะเจาะจงจริงๆ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนั้นจะเห็นว่า บางครั้งบางคราวนะถ้าเราวิเคราะห์ดีๆเนี่ยสินค้าบางสินค้านะคะมันก็จะเหมาะกับ กลุ่มผู้บริโภคบางกลุ่มนะคะต้องวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็จะทำให้เราทำการตลาดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เอามาฝากกันวันนี้นะคะซึ่งถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวการตลาดสนุกสนุกจิตวิทยาการตลาดนะคะ Social Commerce Digital Marketing นะคะก็ฝากกดติดตาม Digital Tips Academy ไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะเราก็จะมีเรื่องราวที่หลากหลายไม่ซ้ำกันและอัปเดตมากๆนะคะมาเล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ และเร็วๆนี้นะคะในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนะคะเรากำลังจะมีการจัดงานที่ชื่อว่า Digital เอส เอ็ม อี Conference Thailand นะคะซึ่งก็เป็นงานสัมมนาเป็นงาน Conference สุดยิ่งใหญ่ของเรา เอส เอ็ม อี ไทยนะคะที่จะเกิดขึ้นที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะตั้งแต่เช้านะคะ เก้าโมงเช้าถึงประมาณ หนึ่งทุ่มตรงนะคะมี speaker มากกว่า สามสิบ ชีวิตนะคะมีห้องเวิร์กช็อปมี inspiration ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะงานนี้จัดขึ้นมาเป็นปีที่สี่แล้วแล้วก็ได้รับความนิยมมาตลอดต่อเนื่องนะคะดังนั้นค่ะใครที่เช็คตารางแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไปได้นะคะอยากจะให้ไปเจอกันในงานนี้นะคะรับรองว่าความรู้ที่ได้จากงานนี้เนี่ยคุ้มค่าเกินราคาค่าบัตรไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วทิปเองก็จะอยู่ในงานนี้ด้วยตลอดทั้งวันเลยคอยต้อนรับดูแลทุกๆท่านอยู่นะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะกดลิงก์นะคะเพื่อจะสั่งซื้อแถมยังดูออนไลน์ได้ด้วยนะคะต่อเนื่องไปอีกหกเดือนเต็มเลยทีเดียวดังนั้นค่ะสิบสี่กันยาเคลียร์คิวให้ว่างแล้วไปเจอกันที่ ดี เอส เอ็ม อี Conference ค่ะ